สำหรับคลิปนี้ครับจะพูดถึงเรื่องของการกำจัดหอยเชอรี่ในนาข้าวครับพี่น้องครับผม เอาครับสวัสดีครับเฮียอุ๊ดครับผม
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
มีพี่น้องเกษตรกรนะครับสอบถามกันมาครับในช่วงนี้แฮปปี้คลินิกครับเฮีย
ครับผม
หอยเชอรี่นะครับตอนนี้เนี่ยกำลังระบาดอย่างหนักเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวนาปีหรือว่าข้าวนาปังครับผม
ครับ
เราจะมีวิธีการกำจัดยังไงครับผม
ครับผมครับก็สวัสดีชาวแฮปปี้การเกษตร แชนแนลทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับช่วงแฮปปี้คลินิกนะครับจากคำถามที่อาจารย์สอบถามมาก็คือ ทำนาไม่ว่าจะเป็นนาปีและนาปรัง
ครับ
และช่วงนี้ฝนตกเยอะนะน้ำเยอะน้ำหลากน้ำไหล
ครับ
มีปัญหาหอยเชอรี่
ครับ
นะมากัดกินต้นข้าว เราจะแก้ปัญหาหรือว่าจะมีวิธีการกำจัดยังไงกับหอยเชอรี่ตัวนี้นะครับ
ครับ
ครับผมครับก็ สำหรับเรื่องของหอยเชอรี่นะครับก็จัดเป็นศัตรูพืชเอ่อศัตรูของต้นข้าวชนิดหนึ่งและที่สำคัญมาก
ครับ
นะโดยเฉพาะในการทำนาข้าวที่มีฝนเยอะฝนหลากฝนหลายหรือว่าข้าวที่กำลังแทงหน่อขึ้นมานะครับ หอยเชอรี่จะกินหมดเลยหอยเชอรี่นี่มันจะกินข้าวตอนไหน
อืม
ก็เริ่มกินตั้งแต่ข้าวแทงหน่อขึ้นมานิดเดียวมันก็กินเลย
โอ้แทงหน่อขึ้นมาปั๊บนี่
แทงหน่อปุ๊บกินเลย
พอมีน้ำมาปั๊บเนี่ยมันกินเลย
กินเลยจนภาษาชาวนาเรียกหอยเอหอยเลียข้าวเหียหน่อเลียหน่อข้าว
อืม
จะชอบกินข้าวตั้งแต่ต้นหน่อข้าวเล็กๆ
อ่า
จนถึงความสูงข้าวประมาณสัก สักสิบเซนไม่ไม่ถึงสิบเซนดีนะ
อ่า ครับ
ห้าเซนห้าถึงเจ็ดเซน
ครับ
ก็คือหน่อข้าวจนถึงข้าวสูงไม่เกินประมาณสิบเซนติเมตร่
เอ อเท่านี้
นี่คือช่วงที่หอยกินนะที่ชอบกินที่สุดเลย
เออ เออเออ
ครับแล้วหอยเชอรี่ที่ชอบกินต้นที่ตัวที่กินเยอะที่สุดคือหอยตัวตัวเล็กนะฮะ หอยตัวใหญ่กินข้าวไม่ค่อยเยอะ
เอาตัวตัวเล็กๆเอา
ไอตัวรุ่นประมาณนี้นะเท่านิ้วก้อยมานิ้วโป้งใหญ่กว่านิ้วโป้งหน่อยหนึ่งฮะ
อ๋อ อ๋อเป็นคล้ายๆกับลูกของมัน
ฮะครับตัวนี้แหละ
หรือว่าหรือว่ามัน
กินเยอะที่สุดเลยแล้วกินเก่งมาก
ไม่ใช่ตัวเต็มวัย
อ่ะตัวใหญ่นี่มีหน้าที่ในการออกลูกเป็นหลักนะออกลูกขยายพันธุ์แพร่พันธุ์ต่อไปเรื่อยๆวางไข่แล้วก็ออกลูกต่อวางไข่แล้วก็ฟักตัวต่อ
อ๋อ เอามัน อืม เอาเอาตัวเล็กขนาดนั้นมันจะมันจะกินได้เหรือเฮีย
นะครับ โอ้โหเขาอ่าหอยเชอรี่หนึ่งตัวเนี่ยตลอดอายุการ อ่าอายุไขของเขาเนี่ย
วงจรชีวิต
วงจรชีวิตของหอยเชอรี่หนึ่งตัวนะฮะ
ครับ
สามารถวางไข่ได้อยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ฟอง
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวนะต่อหอยห้นึ่งตัว
โอ โอ
วางไข่ได้
้
สองหมื่นห้าพัน ฟอง
ครับผม
แล้วอัตราการรอดนะครับอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอดแน่นอนตายไปแค่
โอ้
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่รอด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราคิดดูถ้าเรามีตัวใหญ่ๆหอยเชอรี่ตัวเล็กกว่ากำปั้นหน่อยนะฮะ
ครับ
เล็กกว่ากำปั้นหน่อยเนี่ยสักสิบตัวเนี่ย เราจะมีลูกหอยที่ตัวเท่าหัวแม่โป้งนี่นะฮะกับนิ้วก้อยเนี่ย
อืมอืม
ประมาณสองแสนกว่าตัว
อ
นะคืรับ
มครับ
หอยหนึ่งตัวเนี่ยต่อหนึ่งคืนเนี่ยกินอยู่ประมาณเจ็ดต้น
โอ้
สำหรับต้นเล็กประมาณห้าเซนติเมตรอ่ะ
อ๋อครับ
มันกินเจ็ดต้นต่อหนึ่งตัวเลยนะฮะ
อืมน่ะ
แล้วเราคิดดูว่าในหนึ่งไร่เราจะมีข้าวอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพัน ต้นเอ้ยเจ็ดแสนต้น
อืม
นะเจ็ดแสนต้นนี่หอยเชอรี่มีอยู่สองแสนต้นเนี่ยถ้ามีสักสองแสนตัวนะฮะ
อืม ๆ
หนึ่งไร่คืนเดียวมันกินหมดเลยเกลี้ยงเล้ย
โอ ครับผม
อันนี้คือหอยเชอรี่
ครับ
นะตอกย้ำเลยนะหอยตัวใหญ่ๆนี่ไม่ค่อยกินเนี่ยตัวที่เล็กๆตัวที่กินนี่คือหอยตัวเล็กๆเท่านิ้วก้อยเท่านิ้ว้โป้งนี่นะ
อืม ครับ โอ ใช่ๆเห็นบอกว่าพี่น้องเกษตรกรเก็บมาใส่กระสอบไว้
พวกนี้นี่กินเก่งมาก
แล้วก็ตั้งไว้ตามคันนาเฮีย
อ่าครับผม
ได้ ได้เป็นกระสอบเลยนะ
ได้เป็นกระสอบเลยครับ
อืม
แล้วก็นี่คือการทำลายของหอยเชอรี่นี่เยอะมากอ่าเพราะฉะนั้นเกษตรกรอย่าไว้วางใจเด็ดขาดเลยนะครับเรื่องหอยเชอรี่
อืม อืม
ที่เรามาดูว่าแล้วถ้ามันมีเยอะๆแบบนี้เราจะกำจัดหอยเชอรี่นี้ได้อย่างไรบ้าง
ครับ
นะฮะสารยากำจัดหอยเชอรี่เนี่ยตอนนี้มีอยู่ด้วยสามกลุ่มด้วยกัน
ครับ
นะตัวแรกเลยที่อยู่ในรูปของสมุนไพรกากชา
กากชา
กากชาตัวนี้ตายเฉพาะส่วนที่เราหว่านโดน
อืมครับ อาๆ
นะแต่ต้องใช้ในปริมาณที่เยอะมาก
อ๋อ
นะถึงจะตายดีแต่ข้อดีก็คือปลอดภัยต่อคนด้วย
ครับ
นะแต่ปลาถ้าใส่เข้มข้นปลาก็ตาย
ครับ
นะตัวที่สองคือกลุ่มของเมทาลดีไฮด์
อืม
เป็นเม็ดสีชมพูนะเป็นเม็ดเม็ด
เป็นเม็ดเหรอเฮีย?
อันนี้เป็นเหยื่อล่อ
อืม ๆ
คืออันนี้หอยจะต้องมากินถึงตายถ้าหอยไม่กินนี่ไม่ตาย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นนี่เราหว่านไปขนาดไหนถ้าหอยมันเดินผ่านถ้ามันไม่กินก็ไม่ตาย
อืม ๆครับ
อันนี้แต่ว่าข้อดีของเมทาลดีไฮด์ก็คือปลอดภัยต่อคนและปลา
ครับ
นะแต่ว่าหอยกว่าจะมากินได้นี่ก็ไม่เกลี้ยงเลย
ถ้าไม่กินก็ไม่ตาย
ไม่ตายต้องกินเท่านั้นถึงจะตาย
อืม ครับ
ตัวล่าสุดเลยที่กำลังได้รับการนิยมอย่างแรงและที่ร้านเราขายเยอะมาก
อันนี้เป็นกลุ่มที่ สาม เหรอเฮีย?
เป็นกลุ่มตัวที่สามในท้องตลาดนี้นะที่ได้รับความนิยมสูงมากเลยคือชื่อโอซามิก
อา ๆ ครับผม โอซามิค ครับพี่น้องครับนี่อืม
ครับโอซามิก
นี่ ๆ ๆ ๆครับผม
ครับ สำหรับโอซามิกเนี่ยเป็นผงละลายน้ำ
เป็นผงเหรอเฮีย?
อ่าเป็นผงนะตัวยาเป็นผงนะฮะ
อ๋อ นี่มันเป็นห่อ แล้วก็ข้างในมันเป็นอะไรอะ
อ่าเป็นผงเลย
ไม่ เป็นซองไหม?
อ่าอันนี้เป็นซองนะบรรจุซองแบบนี้เลย
อ๋อไม่ ๆ อยู่ข้างใน
อ่าข้างในก็จะเป็นซองอีกทีหนึ่งอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อเป็นเป็นซองอีกชั้นหนึ่งครับผมซองน้อย
อ่าใช่ครับครับผม
ซองน้อย
อ่าซองน้อยไว้อันนี้อันนี้เป็นซองที่ไว้บรรจุรูปรูปลักษณ์
อ๋อ เออ ๆ ใช่ ๆ อยู่ข้างในเป็นซองน้อย
อ่าครับ อ่าใช่ครับ
เออ
อ่าทีนี้อ่าวิธีการตัวนี้เป็นยาผงก็คือเราละลายน้ำแล้วเราทำการฉีดพ่นหรือทำศาสตร์ไปก็ได้เดินนั่นข้อดีของตัวโอซามิกคือหนึ่งปลาไม่ตาย
ๆอืม อืม
นะปลอดภัยต่อคนก็คือเราลุยน้ำได้เลยไม่ต้องกลัว
อืม ครับผม ครับ
อ่าไม่ไม่เหมือนกับพวกกลุ่มสารเคมีพวกอะไรแบบนี้นะตัวนี้นี่ปลอดภัย
อ ครับ
นะคนปลอดภัยต่อคนและปลาก็คือปลาไม่ตาย
โอ้ ปลอดภัยต่อคน ปลอดภัยต่อปลา
ฮะครับแล้วก็หอยไม่จำเป็นต้องกินแค่
อืม
แค่พอละลายแล้วฉีดไปโดนนะ
อือๆ
ตัวยาเนี่ยมันละลายวิ่งไปตามน้ำเสร็จหอยนี่ที่อยู่โดนเนี่ยตายหมดเลย
อืม ครับผม
มันวิ่งไปตามน้ำแล้วถ้าเกิดมีหอยอยู่หอยก็จะตายด้วยเลย
ครับ
อันนี้ก็คือข้อดีของโอเซมิกหอยไม่จำเป็นต้องกินก็ตายไป
ครับ
แล้วก็ปลอดภัยต่อปลาปลอดภัยต่อคนใช้
คือ
นะนี่คือตัวโอซามิก
ครับ แต่แต่ว่าเวลาใช้นี่ให้ใช้กับนาข้าว
นะ อ่าครับ
ไม่ใช่ไปฉีดหรือว่าไปเทลงในสานะ
อ่าครับ
คือให้ใช้ในนาข้าว
อ่าก็คือเป็นสำหรับหอยเชอรี่ที่ระบาดในนาข้าว
อืม อืมอา
นะไม่ว่าจะเป็นนาหวานนาดำนี่ได้หมดเลยเพราะหอยเชอรี่นี่ไม่เลือกกินว่าอันนี้นาหวานนะอันนี้นาดำนะ
ครับ อืม อืม ๆ ครับ
นะขอให้เป็นต้นข้าวนี่มันกินหมดเลยนะพอืกินหมดเสร็จปุ๊บนี่ตัวโอซามิกนี่ก็ฆ่าได้หมดเหมือนกัน
อ ม อืมๆ
หอยตัวเล็กหอยตัวใหญ่
อืมๆ
นะครับตายหมดเลยแต่ถ้าเกิดเราวิธีมาดูวิธีการใช้นะครับ
อืม อา ๆ ๆ ครับ
สำหรับผงนี้เราแนะนำให้ใช้ห้าช้อนต่อน้ำประมาณสิบลิตร
ห้า ช้อนยังไงเฮียมัน
ห้าช้อนแกงเรานะฮะ
มันเป็นถุงไม่ใช่เหรอ มันเป็น
อ่า
มันเป็นผงอยู่ในถุง
อ่าใช่ครับ
เอาสรุปแล้วคือเอา เอามาใส่ช้อน
อ่าเราเอาช้อนแกงเราในตักห้าช้อนเลย
อา ๆ ห้า ช้อน
นะผสมน้ำอ่าสิบลิตรทำการฉีดพ่น
สิบ ลิตร
ครับหรือมาผสมน้ำประมาณสอง หนึ่งถึงสองลิตรนะแล้วเจาะรูตรงขวดสมมติว่าเป็นพวกขวดน้ำอัดลมนะฮะ
อา ๆ
ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ย
อืม
เราผสมอันนี้ห้าช้อนสองช้อนถึงสามช้อน
อืม
ต่อน้ำประมาณสองลิตรหรือว่าลิตรครึ่งเนี่ย
เออ ๆ ๆ
แล้วเราเจาะรูขวดน้ำอัดลมเลยนะฮะแล้วเราก็ไปไล่บีบไล่ฉีดไล่อะไรได้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวยามันก็จะวิ่งพอวิ่งไปตรงไหนมีหอยก็จะตายไปนะ
อืม อืม
ทีนี้ระดับน้ำที่แนะนำให้ใช้ก็คืออ่าน้ำไม่ควรเกินห้าเซนติเมตร
อืมๆ
นะครับห้าเซนติเมตร
ไม่เกิน ห้า
อ่าที่เหมาะสมที่สุด
อืม ๆ
แล้วพอเราฉีดเสร็จเราสาดเสร็จไปเนี่ยเราขังน้ำทิ้งไว้ประมาณเจ็ดวันนี่หอยที่อยู่มุดอยู่ใต้ดินจะขึ้นมาตายหมดเลย
อ
หอืยตัวเล็กหอยตัวใหญ่
ม ครับ
หอยวางไข่หอยอะไรเนี่ยตายหมดเลยขอให้เป็นหอย
อืม ๆ
นะที่เป็นหอยเชอรี่นะครับอันนี้ก็คือตัวโอซามิก
อืม ครับผม
นะครับหอยไม่ต้องกินก็ตายได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งซองตัวนี้นะจะแนะนำให้ใช้อยู่ที่ประมาณสี่ไร่
สี่ไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ
นะครับสี่ไร่ที่ระดับน้ำไม่เกินห้าเซนติเมตร
ครับ ซองใหญ่แบบนี้
ครับผม
แล้วก็ข้างในมีซองเล็กเนาะ
อ่าเป็นเป็นซองอ่าบรรจุอยู่ข้างในอีกอีกชั้นหนึ่ง
ครับผม
อ่าครับ
เอาครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจครับเฮีย
ครับผมก็
โอซามิก
ครับสำหรับท่านเกษตรกรชาวนาที่สนใจจะใช้โอซามิกนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube และช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางแล้วก็ที่หน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับ ขอขอบพระคุณเฮียอุ๊ดเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับพี่น้องครับนี่สำหรับหอยเชอรี่ในนาข้าวของเราครับผม อย่างที่เฮียนะครับเพิ่นได้เว้าจาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับศัตรูของข้าวนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือหอยเชอรี่นะครับผมบ่ว่าสิเป็นสีได้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ามันคือหอยเชอรี่นะครับ สร้างปัญหาสร้างความปวดเสียนเวียนเก้านะครับให้พี่น้องเกษตรกรเนาะเอาสำหรับท่านใดนะครับอยากที่จะได้โอซามิคครับผมไปใช้ในนาข้าวของท่านครับผม ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่นะครับแล้วก็ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองครับอีกครั้งหนึ่งครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับ ทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับอย่าลืมประสานกันเข้ามาเด้อนะครับผมเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมกับเฮียอุดนะครับ ขอลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมนี่ครับพี่น้องครับนี่ หอยเชอรี่ในนาข้าวนะครับต้องใช้โอซามิกครับในการดูแลนะครับผม